ก็รถทัวลงหน้าบ้านนะครับทัวมาลงกันเยอะเลยนะครับก็ขอพูดบ้างใส่ตัวโป๊รดถัวมาลงทำไมนะครับผมไม่ได้ไปต่อว่าอะไรเสาสาศใส่บิก,กินี่เลย ตื่นมาก็รถทัวลงหน้าบ้านนะครับมีทัวมาลงกันเยอะเลยนะครับก็ขอพูดบ้างนะครับหลังจากที่ไปสัมภาษณ์รายการคุยแซ่บโชว์มาเนี่ยก็จริงๆสัมภาษณ์มาก็มีประเด็นอยู่ประมาณ2เรื่องนะครับแต่ที่มันเป็นรถทัวมาลงเนี่ยเนื่องจากว่าเพจดังเพจเนี่ยนะครับตัดข้อความเนี่ยนะครับสั้นๆมาปากไว้นะครับทำให้ ที่ต้องออกมาพูดเพราะว่ากลัวว่า FC หลักของพี่นะครับจะเข้าใจผิดนะครับส่วนคนที่อ่านแล้วอาจะเข้าใจผิดได้ด้วยเนื่องจากว่าความหมายมันแปลได้หลายทิศทางมากเลยนะครับเอาอันเรื่องแรกก่อนล้วกันที่บอกว่าแต่งตัวโป๊แจกฟรีนะครับคือไอ้คำนี้เนี่ยนะครับคนที่เคยแต่งงานกันเนี่ยนะครับอย่างเฮียเนี่ยจะบอกเขาอยู่เสมอนะครับว่าเนี่ อย่าแต่งตัวโป้เลยไม่อยากให้แจกฟรีเนี่ยมันคือคีย์เวิร์ดแบบนี้นะครับก็คือไม่ชอบให้แต่ตัวโป้เพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นเขามาเห็นไม่อยากให้คนอื่นมาดูของของเราฟรีๆนี่คือคำพูดในระหว่างที่เรายังแต่งงานกันอยู่นะครับส่วนตอนนี้น้องเขาจะอยากแต่งอะไรก็เรื่องของเขานะครับไม่ได้เกี่ยวกับเรานะครับแล้วก็ในส่วนตัวนะครับก็คือไม่ได้ติดเลยนะครับคือ สาวๆใส่ชุดบิกินี่อะไรแบบเนี้ยก็คือสวยเซ็กซี่น่ารักดีนะครับไม่ได้บอกว่าไม่ชอบนะครับก็คือชอบแต่ถ้าเกิดแต่งงานกันแล้วหรือว่าเราเราดิวกันตั้งแต่ตอนนู้นน,นะเออก็คือเราเราไม่อยากเราไม่อยากให้แตง่งเ,เราไม่อยากแบบเปิดให้ใครดูของเราฟรีๆอย่างเงี้ยเออจะหมายความว่าแบบนี้แล้วทำไมต้องใช้คําว่าฟรีๆเพราะในยุคนั้นเนี่ยในยุคของเฮียเนี่ยบางครั้งเราเคยทะเลาะกันเรื่องว่า เอองานนี้เขาจ้างให้ใส่แบบเซ็กซี่หน่อยอะไรแบบนั้นนะครับมันก็อาจจะเป็นเรื่องของงานอันนี้เราก็ไม่ได้ว่ากันนะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรเราก็ไม่อยากให้เขาเปิด <ๆ S 1> <ๆ S 2> นั่นนั่นคือในอดีตนะครับในรายการที่พูดนั่นคือพูดถึงเรื่องในอดีตน,นะครับเกี่ยวกับเรื่องน,อนี้นะครับไม่ได้เป็นปัจจุบันนะครับแล้วก็ไม่ได้หมายถึงว่าสาวๆทุกคนที่แต่งตัวเซ็กซี่นะครับเออก็ดูดีไม่ได้ดูไม่ดีนะครับ เออก,ก็แต่งไปได้นะครับไม่ได้เฮียไม่ได้ติดอะไรเลยกับตรงนั้นนี่ก็เป็นประเด็นที่เฮียอยากจะอธิบายนะครับพอสังเกตก็แล้วกันนะครับว่ารถทัวร์มาลงทําไมานะครับผมไม่ได้ไปต่อว่าอะไราสาวสาวที่ใส่บิกินี่เลยผมว่ามันก็ดูน่ารักดีนะครับแต่เพี่หน่ยว่าเออเป็นรสนิยมของผมว่าถ้าเป็นแฟนกันเนะ่ยเราก็หวงแค่นั้นเองครับไม่ได้มีอะไร